นี่โคตรบ้าพลังคลิปเมื่อวานกูเปิดให้มึงดูเลยไอสัตว์แล้วดูนะเอาไอ้เหี้ยทำไมเข้ามาในนี้นะดู
ไปก่อนไป
You're not.
โอ้
One enemy remaining.
เกือบโดนควนแถบไปอีกตัว
คมพี่
แค่นั้นแหละ
ตุ่นมากับพอยต์ร้านเติมเกมราคามิตรภาพ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ไม่มีหยุด ร้านตุ่นไม่มี Refund เติมเข้าได้ชัวร์ป้าบ ปลอดภัยหายห่วง คิดจะเติมเกม คิดถึงตุ่นมากับพอยต์
โอเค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 เฮ้ยทำไมอ่ะ
Spike planted.
ทำไมอ่ะ
ใส่เลย